สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ ซีรีส์ประจำวันพระมาแล้วนะคะ วันนี้สีสันสดใสมากเลย เป็น Story of Love EP ที่ 88 เลขสวยมาก เรามาดูกันว่า Story of Love เนอะเรื่องราวความรักของคนสองคน วันนี้ไพ่น่ารักน่ารัก The Chubby เนี่ย จะเล่าเรื่องความรักออกมาได้น่ารักมุ้งมิ้งตามหน้าไพ่หรือเปล่าสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะคะ
นะ
คลิปนี้ค่ะเป็น Random หรือ Collective นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องเลือกอะไรเลยค่ะ ไพ่ก็จะเล่าเรื่องราวความรักไปเนอะเราลองฟังเฉยๆค่ะ เป็น entertainment ว่าเฮ้ยมันตรงกับเรื่องราวของเราหรือเปล่า ตรงทั้งหมดเลย ตรงบางส่วนหรือว่าไม่ตรงเลยก็ได้เหมือนกันนะ ให้ไพ่เล่าค่ะ เปิ้ลจะใช้ไพ่แต่ละสำรับแต่ละ EP แตกต่างกัน เพราะฉะนั้น EP นี้ 88 แล้วค่ะ ถ้าเกิดดูแล้วชอบวิธีการอ่านคุณสามารถไปลองดู EP อื่นๆได้นะคะว่าไพ่จะเล่าเรื่องราวของคุณไหมนะวันนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ด้านบนพลังงานฝั่งของคุณ ด้านล่างพลังงานฝั่งของใครอีกคนคู่กรณีของคุณแฟนคุณ หรือถ้าเราโสดอยู่อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณที่คุณกำลังตามหาอยู่ก็ได้ว่าเฮ้ยตอนนี้เขาเป็นยังไงทำอะไรที่ไหนอย่างไรบ้างนะ มาเริ่มกันเลยค่ะ Energy ของคุณนะ6เหรียญอัศวินถ้วยแล้วก็4ไม้อยู่กับหน้าที่การงานครอบครัวมีความสุขนะเปิ้ลคิดว่าเป็นสายเปย์ด้วยช่วงนี้คุณอาจจะใช้เงินเยอะแต่ว่าถามว่ามีอันจะเปย์ไหมก็มีเนาะทำบุญไปเที่ยวอะไรเงี้ยมีความสุขดีไปเรื่อยๆกับชีวิตตามอัตภาพค่ะใต้สำรับเป็นพลังงานที่แชร์กันเป็น Ten of Cups เนาะพลังงานอยู่กับครอบครัวแปลว่าถ้าเกิดคุณโสดอยู่คุณก็ ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆค่ะเปิ้ลคิดว่าคุณมีความสุขดีใช้เงินเนาะแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเพื่อนฝูงสังคมอะไรของคุณไปไม่ได้กระตือรือร้นหรือว่าแบบ เขาเรียกอะไรนะพยายามขวนขวายแบบตายแล้วฉันไม่มีแฟนฉันต้องรีบหาใหม่หรือถ้าเกิดคุณมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือมีแฟนแล้วก็ตามก็คิดว่าความสัมพันธ์ก็มีความมั่นคงดีค่ะไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะใช้ energy กับการทำงานหาเงินอยู่กับครอบครัวแบบนี้มากกว่าแล้วก็มีความสุขดีด้วยไม่ว่าความสัมพันธ์ของคุณในเรื่องความรักแบบคู่รักเนี่ยจะไปในทิศทางไหนก็ตามเนาะ ด้านล่างเป็นพลังงานฝั่งของอีกคนหนึ่งซึ่งเรายังไม่รู้เนาะว่าคนคนนี้กับคุณเนี่ยวันนี้ไพ่จะเล่าเรื่องราวของคนที่รู้จักกันหรืออย่างอัศวินดาบคิงถือดาบแล้วก็ The Moon พลังงานเหมือนแบบอันเนี้ยเขายังไม่บอกเนาะเปิ้ลยังไม่เห็นแหละว่าคุณสองคนรู้จักกันไหมแต่พลังงานฝั่งของเขาค่อนข้างจะมีอุปสรรคปัญหาแก้ไขปัญหามีเรื่องให้ไม่สบายใจกังวลใจนอนไม่ค่อยหลับด้วย ฝั่งคุณ energy คือโอเคนะ เหมือนแบบใช้เงินเปย์นู่นนี่อยู่กับเพื่อนฝูงสังคมชีวิตชิลๆ happy ดีดา ส่วนพลังงานฝั่งข้างล่างเห็นปะมีแต่ดาบ แล้วก็มี The Moon ที่เป็นไพ่ของความคลุมเครือ กังวล ไม่ชัดเจน สับสนอะไรแบบเนี้ย ถ้าคุณสองคนรู้จักกันแล้วนะ แล้วมีโซเชียลมีเดียกันนะ แล้วไม่ได้คุยกัน ก็เป็นไปได้ค่ะว่าเขาคิดถึงคุณ แล้วก็ส่องๆอยู่บ้าง แต่ไม่เห็นการ action พูดคุยกันว่าหนึ่งบอกว่าไม่เห็นว่ารู้จักกันไหม เพราะว่าฝั่งเขาก็ไม่ได้คุยอะไรกับคุณ ฝั่งคุณก็ไม่ได้คุยอะไรกับเขาเนาะ มันก็เลยเป็น energy แบบต่างคนต่างอยู่ก่อน เดี๋ยวเราดูต่อค่ะว่าไพ่จะเล่าเรื่องราวยังไง คุณสองคนรู้จักกันแล้วไหม หรือว่ายังไงเนาะ แต่พลังงานฝั่งของคุณดีกว่าเขานะ ในการเปิดรอบแรกนี้นะคะ แล้วยังไงต่อเอ่ย คุณจะเป็นยังไงต่อไป จะได้เจอคู่ยัง Hierophant King ถือเหรียญ 9 เหรียญ Queen ถือเหรียญ เป็นไพ่คู่กันด้วยเนาะ โอเค คุณรอคอยเหมือนแบบเรารอคอยคนที่ใช่ คนที่รักเนอะ ตอนนี้อาจจะแบบสวยๆ เลิศๆ เชิดๆ หล่อๆ โสดๆ ไปก่อน ภายนอกเปิ้ลคิดว่าคนอื่นอะไม่รู้หรอกว่าคุณมีคนคุยหรือไม่มีคนคุย แต่คุณมีความสุขด้วยตัวเองเนอะ enjoy happy ดีดา แล้วคุณก็รอคอยคนที่คู่ควรกับคุณอะซึ่ง energy มันดีมากเลยนะ อยากได้คนที่จริงจังจริงใจละ ถ้าเกิดว่าตอนนี้มีใครเข้ามาด้วยความพร้อมของคุณเนอะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงิน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนแรกเป็นสายเปย์เลย แปลว่าอยากจะซื้ออะไรก็ซื้อได้ อยากจะทำอะไรก็ทำได้ แล้วก็มีความมั่นใจ มีความสุข เพราะฉะนั้นเปิ้ลคิดว่า energy ของคุณอะพร้อมมากเลยนะ กับการที่จะมีคู่ แค่ว่า รอคอยอีกคนหนึ่งเนอะ เหมือนตอนนี้แบบถ้าเกิดว่าเราพิมพ์การ์ดได้เราคงพิมพ์ชื่อเรารอไปแล้วละ จองทุกอย่างไว้แล้ว เหลือแค่เจ้าบ่าวมาสวมชื่อ แล้วก็คือแบบแต่งงานได้เลยอะไรแบบเนี้ย มันคิดว่าคุณพร้อมด้วยประการทั้งปวงเนาะ ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือคุณก็รอคอยคนที่ใช่ที่จะเป็นเจ้าสาวของคุณ เพราะคุณพร้อมแล้วมากๆ พร้อมจะแต่งงานแล้ว แล้วก็มีความจริงจังด้วยนะคือการที่เรารอคอยใครอยู่เนี่ย มันไม่ได้แปลว่าตอนนี้เราอยากคบใครเล่นๆแล้วนะ คือถ้ามีใครเข้ามาในช่วงจังหวะเวลาเนี้ย คือถ้าเกิดว่ามันดีมันเข้ากันได้ คือพร้อมแต่งงาน เพราะอย่างที่บอกว่าพร้อมทั้งหมดทั้งมวลแล้ว แล้วก็มีความมั่นคงอะทั้งทางด้านเงิน ด้านงาน ด้านอารมณ์ความรู้สึกใดๆก็ตาม ไม่คิดว่าคุณแบบพร้อมมากๆเนี่ย คิงกับควีนเป็นไพ่คู่กันเนาะ เพราะฉะนั้นคุณตามหาคนที่แบบจะคู่ควรกับคุณเท่าๆกัน ศีลเสมอกัน ปัญญาจาคะต่างๆ เท่าๆกัน แล้วจะได้แบบลงเอยอะไรเงี้ย ถ้ามันยังไม่เจอคุณก็เหมือนแบบก็ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเจอเมื่อไหร่ก็พร้อมแล้วอะไรเงี้ยเนาะ เพราะ energy มันไม่ได้เห็นอย่างที่บอก ไม่ได้เห็นว่าคุณพยายาม ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรือเป็นเพศไหนก็ตามเนาะ เราก็ใช้แค่ชีวิตไปเรื่อยๆค่ะ แล้วรอคอยว่าถ้าเกิดเราเจอ เราก็พัฒนาความสัมพันธ์เท่านั้นเองเนาะ อีกข้างหนึ่งเป็นคนคนนี้หรือเปล่า Hangman 8 เหรียญ 10 เหรียญฝั่งนี้ก็เป็นเงินเงินเหมือนกันเนอะดูเป็น energy แบบของการเงินมากๆเลยอะ ก็ยังไม่ได้บอกอีกเนอะว่าคุณสองคนเนี่ยรู้จักกันไหมคือฝั่งเนี้ยเหมือน energy ของเขาอะคือวุ่นวายกับชีวิตของเขาเหมือนกันแล้วก็ทำงานหาเงินสร้างความมั่นคงยังไม่พร้อมก็ได้นะบางที energy อันเนี้ยที่เปิ้ลเห็นอะมันอาจจะหมายถึงคุณรอคอยให้เขาพร้อมที่จะมาสานสัมพันธ์กับคุณเพราะตัวคุณพร้อมแล้ว แล้วฝั่งเขาเนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินอาจจะยังมีความไม่มั่นคงบางอย่างซึ่งเขายังต้องพยายามอยู่ค่ะเพราะแฮงแมนเป็นไพ่ของความพยายามต่อไปเนาะแต่ต้องทำงานเก็บเงินหาเงินจนกว่าเขาจะมีความมั่นคงเขาถึงจะแบบพร้อมที่จะมาสานสัมพันธ์กับคุณอ่ะคือความคิดคล้ายๆกันนะคนสองคนนี้เนาะ ถ้าตอนนี้คุณโสดอยู่คุณรอคอยคนที่ใช่คนเนื้อคู่ของคุณกำลังพยายามพัฒนาตัวเองอยู่ค่ะพยายามจะทำตัวเองให้พร้อมเพื่อมาเจอคุณพอเวลาเราแบบพลังงานเราไม่เท่ากันเนอะก็ต้องบอกว่าจักรวาลก็จะยังไม่ดีดให้คนสองคนมาเจอกันนะถ้าเกิดเนื้อคู่คุณยังแบบ ยังต่ำต้อยกว่าคุณยังไม่มั่นคงยังไม่พร้อมแต่คุณพร้อมแล้วคุณก็อาจจะต้องรอไปก่อนเนาะแต่ถ้าเป็นคนคุยนะเปิ้ลก็มองว่าสถานการณ์อะตัวเขาเองอะเขารู้สึกว่าเขาอาจจะด้อยกว่าเขาอาจจะไม่พร้อมเขาอาจจะยังอยากทำงานหาเงินยังอยากมั่นคงกว่านี้ใดๆก็ตามบางทีเขาอาจจะมีตังค์แล้วก็ได้นะคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยเขาพร้อมแล้วล่ะแต่ตัวเขาเองคิดว่าเขายังไม่พร้อม มันก็เลยยังเป็นภาวะของการที่ทำงานหาเงินเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก่อนยังต้องอดทนพยายามต่อไปอยู่นะมันก็เลยเป็น energy เกี่ยวข้องกับเงินทองอะไรเงี้ยซะมาก เนอะอะแล้วยังไงต่อไปคะไพ่ก็ยังไม่บอกนะคุณสองคนจะเจอกันเมื่อไหร่หรือเจอกันแล้วหรือเปล่าอะมาไหนเล่าหน่อยสิ แต่คุณ happy ดีมันก็โอเคนะ มา9ดาบพอบอก happy ดีปุ๊บมาเป็น9ดาบเลยจ้ะ6ถ้วย3เหรียญ ว้าว2ถ้วย Energy อ่ะเหมือนคุณมีใครสักคนหนึ่งอยู่ในใจถ้าไม่ใช่มีใครสักคนอยู่ในใจอยู่ๆมันจะมีคนเก่าๆคนที่คุณเคยสานสัมพันธ์คนที่คุณมีความรู้สึกดีๆให้วนกลับมาพูดคุยกับคุณมันเลยทำให้คุณคิดเยอะคิดมากค่ะไม่ว่าคนคนนี้คุณตั้งใจจะแบบmove on ละไม่สนใจไม่ยุ่งด้วยละแบบจะเดินหน้ากับตัวเองละไปเจอคนที่มันคู่ควรอยู่ๆเขากลับมาคุยอ่ะก็ต้องบอกว่า energy มันก็เลยวืดกลับไปเหมือนแบบเอ้ยตายละฉันต้องมาคิดเยอะคิดมากอีกแล้วว่าเขากลับมาทำไมมาคุยกันมาขอโอกาสหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าพอตอนแรกที่เขาไม่ได้กลับมาหรือเขาไม่ได้คุยกับคุณอ่ะคุณอยู่ได้เนาะคุณก็คิดว่าคุณอ่ะ move on ได้เรียบร้อยแล้วแต่พอมันมีการได้เนี่ยกลับมาพูดคุยถกเถียงคือเขาก็มาคุยกับคุณเองหรือมีเพื่อนมาพูดคุยถึงเรื่องราวของเขาแล้วทำให้คุณแบบหวนกลับไปคิดถึงเขาก็เป็นไปได้และทำให้คุณรู้ค่ะว่าจริงๆแล้วคุณยังรักคนคนนี้อยู่เนาะ มันก็เลยทำให้ คิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับกลับไปคิดถึงเรื่องคนเก่าๆเรื่องราวเก่าๆอีกแล้วเนาะและ energy ช่วงนี้ที่เรามาเปิดคลิปเนี่ยเป็นช่วงดาวพุธเดินถอยหลังด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าคนเก่าๆที่หายไปจากชีวิตคุณจะวนกลับมาเพื่อนเก่าคนคุยเก่าแฟนเก่าได้หมดหรือถ้าเกิดเขาไม่ได้กลับมามันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณหวนคิดถึงเขาและทำให้เรากลับมาคิดเยอะคิดมากอีกเนาะจากตอนแรกเรา happy ดีดาเนาะกลายเป็นต้องกลับมาคิดเยอะคิดมากอีกเพราะว่าเป็น energy ในเรื่องความรักความสัมพันธ์คนเดิมๆที่กลับมาทำให้คุณ เครียดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้แต่อันเนี้ยเปิ้ลไม่ได้รู้เนาะว่าเป็นคนคนนี้หรือเปล่านะคนคนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณหรือว่าเป็นคนคนนี้ที่คุณเครียดคะไหนขอดูหน่อย เด็กถือเหรียญ7ไม้ The Fool โอเค อ่ะขอดูหน่อยค่ะ The Fool คือใครเป็นคนใหม่หรือเป็นคนเก่าคะคนคนนี้เป็นคนใหม่หรือคนเก่า หนึ่งเหรียญดูเป็นคนใหม่นะ Emperor ในระหว่างอันนี้คุณสองคนยังไม่เจอกันเลยนะมันรู้สึกว่าฝั่งคุณอะคืออยู่ๆมันก็จะมีคนเก่าๆวนกลับมาที่คุณชอบที่คุณรักเขาเนาะกลับมาสานสัมพันธ์พูดคุยกันในขณะที่คนที่เป็นคนเนี้ยที่ไพ่กำลังพูดถึงเนี่ยเขาเหมือนทำตัวเองให้ดีขึ้นละพร้อมละเริ่มพิจารณาตัวเองว่าโอเคฉันพร้อมที่จะสานสัมพันธ์กับใครไหมและมี The Fool กับ1เหรียญแปลว่าเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่แล้วค่ะก่อนหน้านี้ถ้าเขามีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามเหมือนเขาอาจจะเอาความรักเป็นเรื่องแบบ ท้ายๆเนาะแต่ตอนนี้มันเหมือนทุกอย่างเขาเริ่มโอเคขึ้นละเขาการงานการเงินเขาเริ่มดีขึ้นละกลายเป็น Emperor แล้วอะเริ่มมีความมั่นคงการงานมั่งคั่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็เริ่มต้นที่จะแบบเดินหาละออกเดินทางอะไพ่ The Fool ออกเดินทางเพื่อจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งเพราะเมื่อกี้ energy ของเขาคือเขายังต้องอดทนพัฒนาทำจนตัวเองมั่นคงมีฐานะการเงินการงานที่โอเคก่อนใช่ไหมตอนนี้เขาพร้อมแล้วในขณะที่คนคนนี้พร้อมค่ะคุณดันมีคนเก่าๆกลับเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วทำให้คุณเครียดอยู่เนาะอะและยังไงต่อคะจะตามหากันเจอไหมเราสองคนเนี่ย <laughs> คุณจะกลับไปหาคนเก่าไหมหรือคุณจะเลือกเนื้อคู่คนใหม่ว่าเขาจะเข้ามาเจอคุณหรือเปล่าไหนดูซิ จะเป็นยังไงบ้าง อีกทีนึงอะคุณจะเอายังไงคะ ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างมาดูต่อ Magician 8 ดาบ10 ไม้ 3 ดาบ อึดอัดไม่รู้จะทำยังไงดีถามว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาได้ไหมก็ต้องบอกนะคะว่าไอ้คนเก่าที่กลับมาที่คุณคิดถึงไม่ว่าจะกลับมาหรือไม่กลับมาเนอะถ้าเกิดไม่กลับมาแปลว่าคุณคิดถึงเขาเนอะมันเลยทำให้เรายัง move on ไม่ได้ค่ะอยู่ๆพออย่างที่บอกอะพอมีการพูดคุยหรือไปรู้เรื่องราวของเขาเราก็กลับไปนับต้นเริ่มต้นแบบเหมือน เขาเลยนะ move on เป็นวงกลมเนอะกลับเป็น set zero กลับไปเริ่มต้นศูนย์ใหม่ แล้วมันก็มีความวนเวียนตัดไม่ขาดค่ะ เพราะฉะนั้น energy ของคุณก็คือกลืนไม่เข้าคายไม่ออกไม่รู้จะยังไงดีจะทำยังไงดี แล้วก็ผิดหวังเสียใจ เพราะจากที่เห็นนะมันก็ไม่ได้ง่ายกับการที่จะได้สานสัมพันธ์กับคนคนนี้ หรือคุณรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วก็ได้ค่ะ ว่าคนคนนี้มันไม่ได้เป็นคนที่สามารถพัฒนาได้แต่ห้ามใจไม่ได้เนอะคือความคิดอาจจะรู้ว่าคนนี้ไม่ใช่ คนนี้ไม่เหมาะ คนนี้ไม่ได้ ยากลำบาก แต่ในใจก็คือก็ฉันรักเขา ฉันยังอยากแบบมีโอกาสได้พูดคุยกับเขา คือนึกออกปะมันเหมือนกับจิตใจมันไม่ได้เข้มแข็งเหมือนกับสมองที่เรามีอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกค่ะว่า energy มันเลยยังวนเวียนอยู่กับ energy ความผิดหวังเสียใจ ความทุกข์อยู่พอสมควรเลยแล้วคนคนนี้เขาจะทำยังไงเนี่ย <laughs> โอ้ยอัศวินเหรียญมา1ถ้วยค่ะ คิงถือถ้วยเปิ้ลคิดว่าเขาจะเข้ามาเจอคุณนะ แล้วมอบความรักให้กับคุณ ในขณะที่คุณก็ยังวนเวียนอยู่กับคนเก่าอยู่ แปลว่าเราก็ยังตัด energy ของคนเก่าไม่ได้ คือมันอาจจะพูดคุยหรือพูดคุยมากน้อยแค่ไหนอันนี้แล้วแต่นะ แต่คนเนี้ยเขาจะพร้อมและเข้ามาในสถานการณ์ที่คนคนนี้ก็ยังอยู่ในชีวิตคุณเหมือนกัน มันเลยเป็น3ดาบค่ะ คือคุณก็ไม่รู้จะทำยังไงดี ใจเราก็ยังรู้สึกผูกพันหรือยังรักคนคนนั้นอยู่ แล้วก็มีคนใหม่เข้ามาที่เข้ามาแบบ energy ดีเลยอะเข้ามาหยิบยื่นโอกาสให้คุณ เข้ามาแบบมอบรักให้คุณ คือแบบบางทีเราอาจจะแบบเหมือนแบบน้ำเน่านิดนึงนะว่าเออทำไมฉันไม่รักคนที่เขารักฉัน ทำไมฉันต้องไปรักกับคนที่เขาไม่รักฉันด้วยอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นไปได้มันอาจจะอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแบบนั้นก็ได้นะ หรือตัวคุณเองไม่แน่ใจค่ะด้วย energy ของคุณเนาะ ไม่แน่ใจว่าฉันยังรักเขาไหมนะ ฉันควรจะเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ไหมนะ ฉันกลัวฉันตัดสินใจผิดแบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นภาวะของการที่คุณก็เลยไม่กล้าตัดสินใจเลยอยู่ในภาวะของการแบกไปแบบนี้เนาะ เป็น3คนแบบนี้ไปก่อนนะ และยังไงต่อคะ สุดท้ายคุณจะเลือกได้ไหมอะรอบสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ พอ energy เป็น3คนแบบนี้เนาะ อาจจะเป็น3คน4คนหรืออะไรแบบเนี้ย แล้วคุณจะตัดสินใจยังไงคะ มาดูการตัดสินใจของคุณกันว่าคุณจะทำยังไง สวยหล่อเลือกได้มากๆ แต่ก็แบบไม่ได้อยากเลือกเนอะ เพราะว่า energy มันแบบโอ๊ยทรมาน 6 ไม้ Temperance Strength เลือกไม่ได้เห็นปะ ตัดสินใจไม่ได้วนไปวนมา คือพลังงานของคุณยังผูกอยู่กับคนเก่าอยู่อะ ตราบใดที่เรายังไม่ตัด energy กับคนเก่าแบบ freedom เนอะ หลุดออกมาจริงๆแล้ว พอมันมีพลังงานดีๆเข้ามา มันก็เหมือนเราก็เลยยังไม่สามารถเปิดรับได้เต็มที่ ถามว่าพอคุณรู้แล้วว่าเป็นแบบนี้คุณจะทำยังไงดี เปิ้ลก็ไม่ได้เห็นว่าคุณจะทำยังไงได้นะ คุณก็เหมือนแบบ ใช้เวลาละกัน เปิ้ลมองว่าเวลาจะเป็นตัวพิสูจน์ได้ เพราะไพ่ Victory เนี่ยเป็นไพ่ที่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าต้องใช้เวลาถูกไหม แปลว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณอ่ะ มันต้องใช้เวลาในการปรับจูนเรียนรู้ นะ ถ้าเกิดคนคนนี้ที่เข้ามาใหม่ แล้วคุณรู้สึกว่าก็คุยกันไปก่อน เรียนรู้กันก่อน เพราะว่าถึงแม้เขาจะรักเรา มันก็อาจจะมีความแตกต่างที่ทำให้คุณเอ๊ะนึกออกปะที่เปิ้ลรู้สึกว่าคุณอาจจะเลือกไม่ได้ว่าคนไหนดี จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็น energy ว่าแบบรักคนเก่าขนาดนั้นนะ แต่มันเหมือนกับผูกพันก็ได้ หรือว่าคนใหม่ที่เข้ามาคุณก็ไม่แน่ใจว่ามันดีจริงไหม หรือว่าถ้าเลือกแล้วเลือกผิดไหมอะไรเงี้ย แล้วมันก็มีอะไรให้เอ๊ะ อย่างเช่นว่าความแตกต่างของคุณสองคนเนาะ นิสัยไม่เหมือนกัน มีอะไรต้องปรับจูนกันก็เป็นไปได้ มันเลยทำให้คุณยังไม่แน่ใจ ยังไม่ได้แบบมั่นใจขนาดนั้นว่าคนนี้ใช่ จนคุณจะเลือกคนคนนี้เป็นแฟนเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ก็แนะนำว่าคุยไปเรื่อยๆค่ะ เวลาจะเป็นตัวพิสูจน์ และคุณจะเลือกคนที่ถูกต้อง แต่ว่าต้องช้าๆ แล้วก็ค่อยๆดูไปเนาะ ค่อยๆปรับจูน เหมือนอารมณ์คุณยังไม่นิ่ง คุณยังรู้สึกว่าคนนี้คุณไม่แน่ใจอะ ถ้าเราไม่แน่ใจแปลว่าเรายังรู้จักเขาไม่ดีพอ เห็นปะ เป็นไพ่ infinity หมดเลยอะ เป็นไพ่แบบอะไรก็ไม่รู้ แบบยังวนๆอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นพลังงานเก่าพลังงานใหม่ อยู่ที่คุณเลยนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปวันนี้ไปคิดว่ามันมี energy ทั้งสองฝ่าย คือสับสนกัน คือมีคนที่แบบอยากได้คนเก่า แล้วก็มีคนแบบไม่เอาละ ฉันอยากจะ move on ไปเจอคนใหม่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความขัดแย้งกันเหมือนกันว่าจะยังไงดี แต่ไพ่แนะนำบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าเนาะ ให้คุณใช้เวลาในการพิสูจน์ เพราะว่าความสัมพันธ์หรือความรักของคุณน่ะ คุณกับคนคนนั้นมีความแตกต่างกัน แล้วก็ต้องใช้เวลาในการปรับจูน รวมถึงให้เราต้องกลับมา สมดุลตัวเองด้วยเนอะว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไร เพราะว่า energy คุณมีความสับสนค่อนข้างมากนะ แล้วคนคนนี้ล่ะจะเป็นยังไง มา 10 ถ้วย 7 ถ้วย 9 ถ้วย ว้าว ถ้วยเยอะมาก โอเค คนคนนี้เขาก็จะรอนะ เปิ้ลรู้สึกว่าเขาก็จะไม่ไปไหน เขาก็ยังรอคอยแบบเมื่อไหร่คุณพร้อมก็โอเค เขาก็ยังแบบชิลๆอะ คือถึงคุณจะไม่รีบ แต่ถามว่าเขากดดันหรือเขารีบหรือเขาจะไปจากคุณไหม ไม่ เปิ้ลก็มองว่าเขาก็ไม่รีบ เขาก็ยังรอ เพราะว่าจากพลังงานไพ่พอเขาพร้อมแล้วเขามาเจอคุณ เขาคือเนื้อคู่ของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความรักมอบให้คุณ แล้วก็รอคอยการสานสัมพันธ์ ถึงแม้เขาจะมีความไม่มั่นใจเนาะว่าสุดท้ายแล้วคุณจะเลือกเขาไหมนะ แต่ว่าเขาก็จะรออยู่ตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ อะถือว่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้อยู่ที่คุณค่ะ ว่าคุณจะเลือกคนเก่าที่ ไม่รู้ว่าจะพัฒนาได้ไหม ซึ่งมันมีอุปสรรคปัญหาแน่นอนเนอะกับคนใหม่ที่เข้ามาพร้อมจะหยิบยื่นถ้วยให้กับคุณนะ แต่ว่า อาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ เพราะคุณอาจจะยังกลัว อาจจะแบบไม่ ด้วยความผูกติดกับคนเก่าอะเนาะเราก็เลยอาจจะไม่เชื่อก็ได้ว่าคนคนนี้คือคนที่เป็นคู่ของคุณจริงๆ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้คุณเลือกคนที่ใช่ก็แล้วกัน ถ้าเกิดว่าใครที่ตรงกับคลิปนี้เนาะเข้ามาแล้วแบบเจอ energy อย่างนี้อยู่พอดีเลยกำลังแบบว่าสับสนอยู่เลยว่าไอ้คนที่เข้ามาใหม่จะใช่ไหมอะไรเงี้ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยเล่าเรื่องราวของคุณให้เปิ้ลฟังแลกเปลี่ยนกันได้แล้วดูค่ะว่าคลิปถัดไปเนาะ EP ที่ 89 จะเป็นยังไงต่อไป ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม Story of Love ไม่คิดเลยตอนแรกที่ทำ EP ที่ 1 อ่ะ ไม่คิดว่าจะมีคนแบบดูและอยากดูจนมาถึง EP ที่ 88 แล้ว ขอบคุณทุกคนที่สละเวลาเข้ามาชมนะคะ แล้วพบกันใหม่วันพระหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย